มาดามกบ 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 นึกสนุก มาดาม
เป็น
ถึงเรื่องราวของคุณมาดามกบ สมญานามมาดามกบอบอบ
เป็นนางงามตู้กระจก
ก็สมญานามมาดามกบอบอบ
ตาตก
เป็นคนตลกไม่มีปัญหากับใคร เช้าก็ออกหากิน ไม่รถฝน บินไปที่ตลาด
นี่นะจ๊ะกุ้งกุ้งกุ้ง
เธอหาของกินของใช้มาฝาก เธอหาของกินของใช้มาฝาก
น้องนางกุ้ง นางงามตู้กระจกนะจ๊ะ
ให้ทุกๆปากได้ยิ้มชื่น ท้อง ทุกวันไม่มีปัญหากับใคร เพราะชีวิตเธอไม่เคยทุกข์ใจมีแต่ความจริงใจ ให้ร้ายใครไม่เป็น ถ้าใครได้เจอมาดามกบ โปรดช่วยกันตบเอ้ยปรบมือให้เธอกัน ให้น้ำใจไม่ตีต่อกัน ให้น้ำใจไม่ตีต่อกัน
สวัสดีค่ะกบนะคะวันนี้จะ
มาร่วมสร้างสรรค์
มาดูกุ้งนะคะนี่คือกุ้งที่อยู่ในตู้นะคะนางกำลังเต้นระบำนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปสังเวยนางกันนะคะ วันนี้นะคะกบก็พามาร้าน นี่เลยเขาทำเกี่ยวกับ ขายกุ้งนะเป็นๆนะคะ นี่เห็นไหมนี่ ไอ้นี่ตัวใหญ่ไซส์นี้ไซส์ใหญ่ กุ้ง เราจะไปสังเวยนะเราคงจะไม่บาปใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่นี่เขาก็จะบริการเผานึ่งลวกให้ฟรีนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดเดี๋ยวลองเอาไปชิมดูว่ามันจะเด็ดจริงหรือเปล่า นี่ร้านเขาอยู่ตรงตลาดนะคะ ตรงตลาดพระรูปนะคะเนี่ยตลาดก็คนกำลังมาเยอะเลยตอนนี้ช่วงเย็น ก็เลยมาซื้อกิน นี่ได้เยอะแล้ว ได้ถึงโลยังพี่
ใกล้เคียงแล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหมนี่กุ้งมาจากไหนอะพี่
มาร์เก็ตแถวบางเลนครับ
แถวบางเลนนครปฐมเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อมันยังดิ้นดิ้นอยู่เลยนะเห็นไหมเขามีวิธีกรรมว่าต่อน้ำมาก็จะทำให้น้ำเลี้ยงแล้วกุ้งก็จะ แหวกว่ายให้เราเลือกนะคะเหมือนนางงามในตู้กระจกนะคะ เราไม่ต้องไปเลือกที่เพชรบุรีแล้วนะคะเรามาเลือกที่นี่นะคะ เป็นกุ้งตู้กระจกนะจ๊ะ นี่ตัวใหญ่มากนี่ได้ถึงโลยังฮะยังใช่ไหม
ได้แล้วนะ
เออเอาเผาด้วยพี่แต่เราไปดูวิธีการเผานะที่นี่เนี่ยเขารับเราชนะด้วยนะจ๊ะ นี่เขามีมาตรฐานเขาให้มาดูด้วยเว้ยเฮ้ยแถมด้วยเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้โลนึงครับตะกร้า2 ขีด
อ๋อเหรอคะ
คือตะกร้าแค่ขีดกว่า
อ๋อ
เผื่อน้ำด้วยครับ
อ๋อโอเคก็คือโลนึงคือตะกร้ามัน2 ขีดนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการย่างเจ๊นะคะเจ๊อยู่ร้านนี้นะคะเขาบอกว่าน้ำจิ้มนี้ใช่ไหมคะที่จะแถมให้
จ้า
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าเด็ดจริงหรือเปล่ามีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
น้ำมะนาวแท้นะคะ
ใช้มะนาวแท้เลยใช่ไหมคะแล้วก็พริกตำแล้วก็ที่อร่อยจริงๆคือ
จ้า จ้ามีพริกมีกระเทียมมีรากผักชีนี่แหละค่ะ
ถ้าอร่อยจริงเราต้องใช้มะนาวแท้เนาะมันจะเปรี้ยวเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะมันจะอร่อย
ใช่มะนาว ไม่ได้ใช้มะนาวอันนี้
มันจะต้องอยู่ที่ไอ้นี่นะคะ
ไปลองชิมดูนะคะ
โอ้ยชิมได้ด้วยเหรอ
ชิมดูชิมดู
เดี๋ยวเราต้องไปชิมดูอันนี้เดี๋ยวกบได้ของแถมไปเพราะกบซื้อเขาแล้วนะโลหนึ่งเมื่อกี้
บางคนมาไม่ซื้อของนะเอาเป็น10 ขวด
เอาไปชิมเอาซื้อแต่น้ำจิ้มเหรอ
จ้ะ
อ๋อคือนี่
บางคนก็ไปซื้อของที่อื่นแล้วเขาก็มาเอาน้ำจิ้มที่เรา
เขาจะให้เรานะคะคือโลหนึ่งเขาจะให้2 กระปุกนะคะเนี่ย2 กระปุกนะคะแต่ถ้าเราจะมาซื้อนะคะเนี่ยขวดเนี่ย25 บาทนะคะวันนี้โควิดนะคะเราจะต้องซื้อไปรับประทานที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราจะดูวิธีการย่าง
อันนี้รับเขามา อันนี้เราไม่ได้ทำเองรับเขามา
เอารับเขามาเหรอแล้วที่ทำเองอันไหนอะ
จ้ะ อันนี้ทำเองเพราะว่าลูกค้าติดแล้วไงก็แบ่งๆแล้วแต่คุณชอบ
อ๋อแล้วคือ
มันจะมีสีเขียวอีกอันหนึ่ง
อ๋อมันมียี่ห้ออยู่อ๋อของเราต้องเป็นยี่ห้อนี้ใช่ไหมสองพี่น้องถ้ารับเขามาก็คือกุ้งอร่อย
จ้า จ้า อันนี้ 30จ้า
ถ้าทางของเขาจ้าอร่อยกว่าดูสีสันนะคะ
ของทางเรามันจะเข้มข้นหน่อยจะเป็นสูตรโบราณ
นี่เขาก็จะต่อ อ๋อสูตรโบราณด้วย
ครับผมก็คือจะเน้นพริกกระเทียมพริกขี้หนู นะครับมันจะทำให้แบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เออ
ถ้าคนไม่ชอบหวานอาจจะไม่ชอบแต่ว่ามันจะมีครบรสสามรสแล้วก็จะหอมมะนาวครับ
ใช่ใช่ อ๋อค่ะ มันจะหอมมะนาวอ่ะเนาะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการย่างในหลังบ้านกันนะจ๊ะเสร็จยังพี่ย่างยัง นี่วันนี้บุกถึงเตาเลย
เป็นเตาถ่านครับ
โอ้ กำลังเต้นเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องเปิดเพลงให้กุ้งเต้นนะจ๊ะ กุ้งเต้น
ปกติเราเอาฝาครอบมันก็จะได้สดทั้งข้างล่างข้างบน
อ๋อ
มันจะลอยขึ้น
มันจะได้สดมันจะได้นั่นใช่ป่ะ
ครับผม
มันไม่บาปนะเพราะมันเป็นอาหารของเรานะจ๊ะกุ้งนะจ๊ะกุ้งเผานะจ๊ะวันนี้ ดูดีแดงหอมมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าธรรมดาเขาจะมีที่ครอบลงมาเพื่อให้มันสุกเร็วนะโอเคเดี๋ยวให้พี่เขาครอบลงมาดูพี่ครอบเลยก็ได้ วันหนึ่งขายได้หลายโลไหมอ่ะ
ช่วงนี้เพิ่งเปิดครับก็ยังไม่เท่าไหร่
เปิดวันเสาร์ใช่ไหมเพิ่งเปิดวันเสาร์นี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามาตลาดบ่อยไม่เคยเห็นเลยนี่นานไหมกว่าจะ
ประมาณ10 นาที
10 นาทีอะฮะ
ครับผม
เพราะว่านี่มันอบหมดแต่นะมันก็เลยร้อนเนาะแต่ว่าอบทีเดียวไปเลยนะหน้าหลังเนาะ
ใช่ครับ ใช่แต่ก็คือเราก็พลิกด้วยเพราะมันจะ สุกทั้งข้างล่างข้างบนแต่ตัวนี้คือมันจะทำให้มันระอุคือมันจะหอม
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูไฟพลิกมา ใช้เวลาเผากี่นาทีพี่
ประมาณ10
10 นาทีเนาะแล้วมันก็ร้อนอ่ะนะไฟมันร้อนเสมอกันดีเนาะ
ใช่
กุ้งเผานะจ๊ะมาดูกุ้งเผา ช่วงนี้ไม่ได้ไปทะเลเราก็มากินซื้อที่ร้านได้นะคะกุ้งเผา
อนาคตคือจะมีของแช่แข็งนะครับ
อ๋อต่อไปพี่เขาบอกว่ามีของแช่แข็งนะคะเนี่ยมาได้เลยนะคะตรงตลาดคลองพระรูปสอง
มี เขาจะมีทุกอย่าง20 บาทครับทุกอย่าง20 บาทมันจะเป็นเล็กๆมีกุ้งขาวมีเนื้อปลาอะไรเงี้ยถุงละ20 บาท
เออก็ดีนะออกง่ายดีนะราคา20
จะมี
บาทนะพูดถึงนะคนก็กินกันได้เนาะ
ใช่ครับใช่บางคนคือแบบไปใส่ต้มมาม่าอยากกินอาหารทะเลอะไรเงี้ยมีกุ้งขาวอะไร
เออ เออใช่ใช่ใช่ซื้อเก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้วเราไว้ใส่มาม่าเหมือนที่พี่เขาบอกนะคะเออน่าสนใจ
หรือว่าจะสนใจแบบพวกแกลนก็ผมมี CP มาลงด้วย แต่ว่าตอนนี้รอตู้
อ๋อ
ก็จะ ตู้ แล้ว
เราไม่ต้องไปปิ้งที่บ้านให้เสียเวลาปิ้งที่นี่เลย ขายดีนะช่วงนี้ขายได้วันละกี่โลเนี่ย
ประมาณ20 โลครับ
โอ้20 โล
แรก
นะคะได้แล้วนะคะวันละ40,000แล้วนะคะ เคย
ๆยังไงก็ เข้ามาแวะชิมได้ครับน้ำจิ้มเรารสเด็ด
เออใช่ค่ะโหเนี่ยพี่เขาใจดีมากนะวันนี้เขาให้ ให้ฟรีมาหนึ่งขวดธรรมดาเขาจะให้แต่เป็นกระปุกมาอย่างนี้นะเนี่ย
จะเป็นสูตรโบราณครับจะเข้มข้นหน่อยจะไม่ค่อยมีน้ำแต่ว่ารสจัดครับตัวนี้จะมีพริกขี้หนูสวน
จ้า
จะออกเผ็ดนิดๆครับตัวนี้จะหอมพริก
จ้า จะแบบเปรี้ยวๆนะ
ใช่ครับเผ็ดเปรี้ยวหวานใช้มะนาวแท้ครับมะนาวสดแท้
จ้าจ้าได้เดี๋ยวผมจะไปกินที่บ้านนะคะเดี๋ยวจะได้ลงในคลิปนะคะพี่งั้นขอบคุณมากเลยนะคะอุตส่าห์ให้แถมมาด้วยนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
กบไหมคะจากกบมาดามช่องมาดามกบ Channel นะคะผมพูดผิดพูดถูกวันนี้นะคะไปซื้อกุ้งเผานะคะเลี้ยงฉลองนะคะที่ได้พินนะคะก็เลยซื้อกุ้งเผามากินนะคะเมื่อกี้ไปซื้อกุ้งเผาที่ตลาด คลองพระรูปคลองสองนะคะร้านนี้นะคะเขาก็จะเผาให้เราเรียบร้อยเลย ก็มาเลี้ยงฉลองกันเลยยายเป็นไงลองชิมดูร้านนี้ใจดีมากนะคะพ่อค้าวันนี้นะคะก็จะมีทั้งรถแหละรถ แถมไม่เรียบร้อยเลยนะคะคือธรรมดานะคะซื้อกุ้ง1 กิโลนี่คือกุ้ง1 กิโลนะคะตัวนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่อะค่ะไม่เกิน300นะคะจานนี้นะคะแล้วก็ กุ้ง1 กิโลก็จะให้น้ำจิ้มนี่ค่ะ2นี่นะคะ2กระปุกแต่วันนี้พิเศษค่ะเจ้าของร้านใจดีรูปหล่อนะคะเขาก็ให้เรามาอีก1 ขวดนะคะขวดนี้25 บาทนะคะแต่วันนี้แถมฟรีแล้วก็ลดให้ด้วยอีกนะคะวันนี้ ร่วมฉลองกับกบนะคะที่ได้พินเมื่อวานนะคะนี่เลยลองชิมดูน้ำจิ้มร้านนี้ดูที่ว่าจะเด็ดไหม
อร่อยไหมคะลองดูสิคะคุณกวางคุณตาอ้าปากค่ะเอาเร็วเอา
เอาคุณยายกินดูอร่อยไหมยาย
อร่อยค่ะ
เพราะว่ากุ้งนี้นะเป็นกุ้งสดเป็นกุ้งสดๆเลยเพราะว่าเราเห็นในคลิปอยู่ใช่ไหมจะแหวกว่ายในตู้นะเป็นนางงามอยู่ในตู้กระจกเราก็คัดเลือกมาเลยนะคะนี่คือนางงามตู้กระจกเราก็คัดเลือกที่สวยๆมารับประทานแล้วนะคะวันนี้
ถ่ายไปเนี่ย เอากินไปเถอะ
เอากระป๋องให้พี่กวาง
แล้วก็น้ำจิ้มนี่ จะเด็ดเผ็ดตวงทะลุไป3โลกเลยเปล่าเราลองชิมดูนะคะเพราะว่าอยากจะกินกุ้งดู
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยไหมยายหวานเนาะถ้ากุ้งสดๆเขาบอกว่าถ้ากุ้งสดๆเนี่ยเวลามาย่างเนี่ยมันจะหวานอร่อยมากเลย
อร่อย ทีหลังไม่มาแบบซื้อแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องมาย่าง
เรามาย่างเราไม่ต้องให้ควันเหม็นบ้านนี้เราไปซื้อที่ร้านเขาเลยนะเขาจะปิ้งย่างให้เรียบร้อยเลยตามที่เราดูมา
เสียเวลา อืม
ดู
เสียเวลาเนี่ยมาถึงย่างได้กินเลยอ่ะ
มานี่ น้ำจิ้มนะคะพริกขี้หนูมะนาวเขาบอกใช้มะนาวสดเลยนะคะไม่ได้ใช้น้ำมะนาวเป็นขวดนะนี่ดูนะคะปิ้งย่างนะกุ้งอวบๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวลองชิมดู จะหวานไหม มาอร่อยนะ อย่างนี้นะคะมาเลยค่ะเพื่อนๆเลี้ยงฉลองนะคะพี่ไมล่ามาจากอเมริกาบอกอยากกินของแซ่บๆนะพี่ กักตัวอยู่โรงแรมกบกินแทนได้นะคะมาเลยค่ะป้าอีทนะคะอยู่เพชรบูรณ์เขาค้อนะคะ เดี๋ยวจะกินเผื่อนะคะอร่อยมากอ้าวคุณยายสำลักนะคะไปเลยค่ะคุณยายเราสำลักคุณยายสำลักความอร่อยไปนะคะนี่ตัวนี้ก็ใหญ่เลยค่ะเนี่ย
อืม
เพื่อนๆ FC นะคะทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน UK นะสวีเดนเดนมาร์ก
<coughs>
นะคะสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกนะคะ เยอรมันนะคะเดี๋ยวจะกินเผื่อนะคะ กุ้งเราตัวแดงๆหวานมากเลยเพราะมันกุ้งสดนะ นี่จะกินอีกตัวนึงมา มีไข่ด้วย เลี้ยงฉลองพี่กวางเลี้ยงฉลองให้คุณแม่ได้พินนะคะเขาก็เลยซื้อมาเลี้ยงให้คุณแม่นะคะมีลูกน่ารักก็อย่างนี้ค่ะ อ้าวคุณยายสำลัก <laughs> นี่คือไข่กุ้งนะไข่กุ้งลองชิมดูมาโอ้โหน้ำจิ้มแบบเผ็ดเด็ดตวงแซ่บมากเลยน้ำจิ้ม
ได้เหรอ
อ๋อ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
อร่อยมาก สำลักความอร่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาตรงตลาดคลองรูปพระสองแวะไปเลยนะคะ ร้านทะเลเผาสองพี่น้องนะคะ
อืม
เนื้อหวานมากเลย อร่อยจริงขอบอก
เขา เขาแต่กุ้งอย่างเดียว
มีเขาบอกว่าต่อไปนะเขาจะแบบเผาปลาขายด้วยมั้ง ต่อไปเขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าจะมีทำแบบว่าถุงละ20 บาทเป็นกุ้งตัวเล็กใส่มาม่ากินได้นะคะ อร่อยมากเลย กินเผื่อเพื่อนๆนะคะฉลองได้กินนะคะ โอ้ยอร่อยเผ็ดค่ะเดี๋ยว กว่าจะกินหมดจานนี้ก็ใช้เวลานานนะคะอย่าลืมนะคะถ้า ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กบด้วยนะคะแล้วก็รอชมคลิปใหม่ๆอีกนะคะว่าเราจะพาไปกินอะไรกันอีกนะคะ นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
5